XPENG ปล่อยอัปเดต XOS เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ออกมาแบบนี้ผู้ใช้หลายๆ คนอัปเดตมาแล้วเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ ใน XPENG XOS ห้าจุดสี่ นี้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยการทำงานของ เอ ไอ ที่ได้รับการปรับปรุง มอบประสิทธิภาพและประสบการณ์การขับขี่อย่างมากมายนะครับ ฟังก์ชันแรกครับ ผู้ช่วยเสียงนั้นรองรับภาษาไทยแล้วนะ พวก voice assistant ต่างๆ เราสามารถสั่งเป็นภาษาไทยได้เลย ทั้งนี้รวมไปถึงภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาจีนกวางตุ้งด้วยนะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้มี Sentry Mode ครับที่จะเฝ้าระวังรอบๆ ของตัวรถเวลาที่เราล็อกรถอยู่นะฮะ ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็จะบันทึกวิดีโอแล้วก็ตรวจจับ และมีการแจ้งเตือนมายังแอปพลิเคชันของ XPENG บนมือถือด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบ Surrounding Reality นะฮะหรือว่า เอส อาร์ เป็นระบบจดจำและแสดงสิ่งรอบข้างของรถบนหน้าจอกลาง ไม่ว่าจะเป็นคนเดินข้างทางการเปิดประตูรถหรือว่าไฟเบรก นอกจากนี้ครับยังแบ่งหน้าจอการทำงานแบบ Multitask ได้นะฮะทำงานได้อย่างหลากหลายครับ ด้วยฟีเจอร์นี้เองจะทำให้เราสามารถทำ Split Screen ได้ ปรับแต่งการทำงานต่างๆ ได้อย่างสะดวกบนหน้าจอเดียว สามารถลากนิ้วเพื่อปรับขนาดแบ่งหน้าจอได้ มีคำสั่ง X Combo ครับ สามารถสร้างเงื่อนไขชุดคำสั่งรวมๆกันได้นะครับจากแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อส่งคำสั่งไปยังตัวรถ ยกตัวอย่างเช่น เรากดปุ่มเดียวก็สามารถสั่งให้ตัวรถนั้นทำขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เราสามารถนำสมาร์ทโฟนเนี่ยต่อเข้าไปในช่องของ ยู เอส บี-C นะครับ และเขาจะทำการ Screen Mirroring ขึ้นไปที่หน้าจอของ XPENG เลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ถือว่ามีความสะดวกมากๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันดูหนังลงในรถ แต่ว่าเราสามารถที่จะเพลิดเพลินกับแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านทางมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราให้ไปแสดงบนที่หน้าจอของ XPENG ได้ ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับผู้ใช้งาน XPENG ในประเทศไทยสามารถอัปเดตแล้วก็ลองใช้งานกันได้เลยครับ